สวัสดีจ้า หลังจากที่สวัสดีค่ะ หลังจากที่กลับ มาจากโรงทานนะคะ เดือนเพ็ญสิมา เดือนเพ็ญไปเก็บเห็ดมาได้เต็มกระตาเลยค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิ แยกให้เบิ่งนะคะ ว่าได้เห็ดหยังแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันที่24เดือน8 63นะคะ หลังจากกลับโรงทาน อันนี้เห็ดตะกร้านี่หาประมาณ2ชั่วโมงค่ะ อันนี้ นะคะ สิแยกให้เบิ่งว่าเห็ดในวันที่24นี้มีเห็ดหยังแน่เนาะค่ะเนาะเบิ่งนะคะ อันดับแรกค่ะ เห็ดทานจ้ะ เห็นไหมคะเห็ดทานเห็นไหมคะ นี่นะเห็ดทานจ้ะ เห็ดกอค่ะ หรือเห็ดนาแหล่หรือว่าเห็ดไข่นั่นแหละค่ะ นะคะ งามเลยค่ะมีแต่ดอกงามๆนะคะนะ ค่ะ เห็ดกอค่ะ เห็ดกอนะคะ เห็ดขาวค่ะ หรือเห็ดดินนั่นแหละค่ะ เห็ดดินนะคะ เห็ดดินค่ะ นะคะ ต้องมาแยกเบิ่งนะคะ อันนี้เห็ดแดงค่ะ หรือเห็ดน้ำหมากค่ะ เพื่อว่าสิให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ อันนี้เห็ดกอนะคะ เห็ดทานค่ะ เห็ดทาน อะไรนะคะ เห็ดกอค่ะ อันนี้เห็ดกอนะคะ เห็ดแดงค่ะ เห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมากนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ ในมือนี้หลังจากที่ไปโรงทานมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็ดนาแลหรือเห็ดกอเนาะค่ะหรือเห็ดไข่นั่นแหละค่ะ ตามที่เพื่อนอื่นมาเนาะ นี่ค่ะ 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 เห็นไหมคะ นี่จะดอกงามๆนะคะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็ดจุ่มบุ่มจิมบิมเห็นไหมคะ เสียเป็นกองๆให้เบิ่งนะคะมื้อนี้ได้เดือนเพ็ญได้หลายดีนะคะมื้อนี้ เห็ดธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ไปเก็บเห็ดในป่ามานะคะป่าของวัดนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันหลายนะคะ มื้อนี้รู้สึกว่าสิบ่มีคนไปเก็บนะคะมื้อนี้ เดือนเพ็ญก็เลยโชคดีเลยค่ะสุเทียบ่เคยทันหมู่จักเทียค่ะ เห็ดทานนะคะอันนี้เห็ดทาน อันนี้เห็ดตรงฝนค่ะ นี่นะคะ เห็ดตรงฝนค่ะ อันนี้คือข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะ เห็ดตรงฝนค่ะ อันนี้คือเห็ดตรงฝนนะคะ เห็ดตรงฝน เห็ดดินค่ะ เห็ดดินเห็ดดินหรือเห็ดขาวนั่นแหละค่ะ ค่ะว่างนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เห็นบ่ดอกใหญ่นะคะ เห็ดตรงฝนดอกใหญ่ๆค่ะมื้อนี้ อันนี้เห็ดตรงฝนนะคะ อันนี้เห็ดตรงฝน สิเห็นได้เบิ่งนะคะว่าได้หลายส่ำใดนะคะ นี่นะคะ ที่มาแยกให้เบิ่งนี่คือคลิปนี้อยากให้รู้ว่าเดือนเพ็ญได้เห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ในวันที่ 24 เดือน 8 63 นี่นะคะ มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์นะคะ หลังจากกลับจากโรงทานเราก็เลยไปเก็บเห็ดนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีแต่งามๆนะคะ ถ้าผู้ใดเบิ่ง ถ้าเก็บสายเก็บเห็ดละสิมักแฮงนะคะ ถ้าเห็นเห็ดหลายๆนี่ โอ้ย มันเลยค่ะ บ่เป็นธรรมดาเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดดินนะคะ เห็ดดินค่ะ เห็ดดิน อันนี้เห็ดตรงฝนนะคะ เห็ดตรงฝนสิได้หลายกว่าหมู่ในจักหน่อยนะคะ อันนี้เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกเหลืองนะคะ โงกเหลืองค่ะ โงกเหลือง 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 โงกเหลืองนะคะ ขี้ดินอาจสิหลายแน่จักหน่อยจังซี่นะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดละโงกเนาะค่ะเนาะ ตรงฝน เห็ดแดงค่ะ เห็ดแดง ยังบ่เบิดเลยค่ะ ยังเหลือหลายอยู่เลยค่ะ ยังแยกนี่ค่ะ เห็ดถ่านเนาะค่ะ เห็ดถ่านส่วนนี้ เห็ดถ่าน ตรงฝนนะคะ นี่ค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าเห็ดขึ้นหลายอีหลีค่ะ หรือว่าบ่มีไผไปเก็บ บ่เดือนเพ็ญเลยได้นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็ดดิน เห็ดถ่าน ถ่านนะคะ เห็ดถ่านค่ะ เห็นบ่คะ ดอกสิเป็นจังซี่ล่ะค่ะ เห็ดถ่านนะคะ ถ้าจับในมือนี่ดำเลยนะคะ แต่ว่าแซ่บนะคะ เห็ดถ่านนี่ แซ่บแซ่บเลยค่ะ เพราะว่าเดือนเพ็ญมักกินแกงเห็ดถ่านนะคะ แซ่บยำกึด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 นะ แซ่บคือหยังนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราค่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ อย่าเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ เดือนเพ็ญมักเก็บเห็ดจังซี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เห็ดแดงนะคะ แดงค่ะ เห็นไหมคะ เป็นกองๆนี่นะคะ สิได้ให้ฮู้ว่าได้เห็ดหยังแน่เนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนมากนี่นะคะ สิเป็นเห็ดทั่วไปนะคะ มีเห็ดกอ เห็ดกอ เห็ดดินหรือเห็ดขาว แล้วก็เห็ดถ่านนะคะ แล้วก็เห็ดละโงกค่ะ ละโงกก็เห็ดแดงนะคะ หรือเห็ดน้ำหมากนะคะ แล้วก็เห็ดไข่ หรือว่าเห็ดกอ หรือว่าเห็ดนาแลนั่นแหละค่ะ ตามที่ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เห็ดแดง นี่ค่ะ เห็ด แดง จ้ะ นี่ค่ะก็เห็ด เดินไปหานะคะ ถ้ามีคนหานี่ก็เป็นสิบ่ได้นะคะ <laughs> บ้านอยู่ไกลถนนแน่ค่ะ บ้านอยู่ไกลถนนก็เลยเสียงดังแน่จักหน่อยนะคะเนาะ รถเพิ่นก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ที่เดือนเพ็ญได้นะคะ 2 ชั่วโมงค่ะ ประมาณ 2 ชั่วโมงบ่เกินนั่นค่ะ นี่นะคะ หาเห็ดนะคะ บ่ได้ไปหาโดนหรอกค่ะ เพราะว่าเป็นห่วงเฮียนนะคะบ่มีไผอยู่เฮียนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เห็ดถ่านนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยังเหลือหลายอยู่เลยค่ะนี่ บ่เบิดอยู่เลยค่ะนี่ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ นี่ ค่ะ นี่คือเห็ดดินหรือเห็ดขาวนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ แดง จุ่มบุ่มจุ่มบิ่มเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องคะผู้ติดตามขาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเบิ่งมักเบิ่งเห็ดเบิ่งเดือนเพ็ญสิแยกให้เบิ่งว่าเดือนเพ็ญได้เห็ดอีหยังแหน่นะคะ เพราะว่าเดือนเอ็นอ่อนซ้อนหน่อยเดือนอ่อนซ้อนนะเห็ดนะคะ อ่อนซ้อนน้ำเดือนเพ็ญนี่เด้อค่ะเด้อเห็นว่าจังซี่ก็ได้ค่ะ ติดตามเบิ่งติดตามชมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เดือนเพ็ญนี่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่า เดือนเพ็ญก็สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปหาเห็ดต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเบิดหน้าเห็ดก็สิเฮ็ดแนวอื่นนะคะ แต่ว่าต้องบอกบ่ได้นะคะว่าเฮ็ดหยังแต่ว่ามีหลายอย่างค่ะที่สิเฮ็ดนะคะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดแดงนะคะเห็ดแดงเห็ดแดง แดงแดง นี่ค่ะ ได้หลายอีหลีมื้อนี้ค่ะได้หลายค่ะ ได้หลายจนว่าทับกันเลยค่ะ ทับกันจนดอกเห็ดนี่โอ้ย ทับกันจื้อคืออยู่นะคะนี่บ่เป็นธรรมดาเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดือนเพ็ญเฮ็ดให้เบิ่งนี่ค่ะ ผู้ใดว่างก็เบิ่งเลยนะคะ บ่ว่างก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าเบิ่งให้เดือนเพ็ญแหน่จัก2 นาทีขึ้นไปก็ได้ค่ะ นะคะ จัก2 นาทีแล้วก็คอมเมนต์หยังให้เดือนเพ็ญเลยเด้อค่ะ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้เดือนเพ็ญกดติดตามให้เดือนเพ็ญเลยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่ติดตามเดือนเพ็ญเด้อค่ะเนาะ ถ้าติดตามเดือนเพ็ญแล้วบ่ผิดหวังนะคะ เดือนเพ็ญสิเฮ็ดคลิปที่มีประโยชน์ให้เบิ่งตลอดค่ะ นี่นะคะ เห็ดนาแลเห็ดนาแล หรือเห็ดก่อหรือเห็ดไข่จ้ะนี่เด้กล่องเพิ่น ได้หลายอยู่เด้อค่ะ บ่เป็นธรรมดาเด้อค่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นทับกันนะคะ เดือนเพ็ญทับได้เห็ดหลายมื้อนี้เลยทับกันไว้ เห็ดถ่านนะคะ เห็ดถ่านนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะเบิ่งกันเลยค่ะว่ากองใดเป็นกองใดนะคะ อันนั้นก็เห็ดหน้าแร่ค่ะ เห็ดหน้าแร่ นี่ก็เห็ดหน้าแร่ใส่กล่องนี้นะคะ เห็ดแดงค่ะ เห็ดตรงฝนนะคะ เห็ดตรงฝน เห็ดตรงฝนนี่ หนึ่งล่างดีๆ หนึ่งกินแซ่บแซ่บเลยค่ะ มันบ่แม่นธรรมดาเลยค่ะ สายกินเห็ดสิรู้นะคะ ว่าเห็ดอันใดรสชาติเป็นแนวใดนะคะ นี่ แล้วเมื่อคืนก็ฝนตกแฮงนะคะ มันเฮ็ดให้ดอกเห็ดนี่บานนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะ มันยังใส่ได้อยู่นะคะ ค่ะ นี่เห็นไหมคะ บานจังซี่เลยค่ะ บานโพวูพีวีเลยนะคะ แล้วก็ทับ เดือนเพ็ญก็ทับกันมานะคะ นี่ค่ะ ทับกันนะคะ เห็นไหมคะ เป็นกอนะคะ เป็นถืกฝนแน่ยังเสียค่ะ เห็ดดินค่ะ ตรงมองเต็งแมงอยู่เห็นไหมคะ เห็ดดินหรือเห็ดขาวนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ เห็ดกอ เห็ดกอหรือเห็ดหน้าแร่หรือเห็ดไข่นั่นแหละค่ะ แล้วแต่ไผสิเอิ้นเนาะค่ะเนาะ เห็ดปวกค่ะ อันนี้เห็ดปวกนะคะ อันนี้เห็ดแดง อันนี้เห็ดขาว เห็ดขาวเนาะค่ะเนาะ เห็ดขาว ขาว นี่ค่ะ เห็ดขาว ตรงมองแตงแมงนี่คือ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มือดำๆ นี่นะคะ ขออภัยหลายๆ ด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็ดนาแลหรือเห็ดกอหรือเห็ดไข่นี่แหละค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะมื้อนี้ ได้หลายนะคะ นะคะ ดอกงามๆ นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็ดกอนะคะ เห็ดกอหรือเห็ดหน้าแร่ค่ะ อันนี้ไข่เห็ดระโงกเหลืองนะคะ จ้ะ นี่เห็ดตรงฝนนะคะ อันนี้เห็ดระโงกค่ะ นี่เห็ดระโงกใส่นี่นะคะเนาะ เห็ดระโงกกองอยู่กับกองของเพิ่นนี่ค่ะ นี่คือเห็ดที่เดือนเพ็ญได้มื้อนี้นะคะ ได้หลายอีหลีค่ะ ได้จนทับกันมุ่นอับยับเลยค่ะ เพราะว่ามันหลายค่ะ มันเต็มกระตา เดือนเพ็ญก็แฮงย่างออกมาสิกลับ มันก็แฮงหลายเนาะค่ะเนาะ เห็ดนี่ก็ได้ มันบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ เห็นไหมคะ ตรงฝนนะคะ หน้าแร่นะคะ อันที่มุนนี่ก็โอ้ยเลียตูนนะคะ เดือนเพ็ญก็สิพยายามเอาจนเบิดนะคะ ดอกใดเท่าเดือนเพ็ญก็สิเอามาเฮ็ดอันหัวเสื้อเห็ดนะคะ บ่ได้ถิ่มนะคะ เดือนเพ็ญบ่ถิ่มค่ะ หัวเสื้อเห็ดแล้วก็ไปหดน้ำรอบๆบ้านนี่นะคะ เพราะว่าเดือนเพ็ญบ่มีที่ บ่มีไฮ่บ่มีนานะคะ เห็นไหมคะ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ เห็ดกอนะคะ หรือเห็ดไข่ หรือเห็ดหน้าแร่ อันนี้เห็ดถ่าน ถ่านนะคะเนาะ อันนี้เห็ดหาด อันนี้เห็ดหาดจ้ะ เห็ดดิน เห็ดดินค่ะ นี่เห็ดดิน งามนะคะ เห็นบ่คะ ค่ะ สีนะคะ ได้มาแล้วก็ต้องมาเฮ็ดมาล้างเลย ขี้คร้านที่สุดคือตอนล้างเห็ดนี่ล่ะ <laughs> เก็บเห็ดบ่คร้านนะคะ เก็บเห็ดนี่ เดือนเพ็ญมักเก็บเห็ดนะคะ ค่ะ นะคะ อันนี้ที่มุ่นค่ะ อันนี้มุ่นเฮาบ่เอานะคะ เพราะว่ามันทับกันมานะคะ นี่ค่ะ ตามที่ได้มานะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆคะ อันนี้เห็ด นี่ค่ะ เห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมากนะคะ อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดตรงฝนค่ะ อันนี้เห็ดตรงฝนนะคะเนาะ กองนี้คือเห็ดตรงฝนนะคะ เห็นไหมคะ ตรงฝนค่ะ แล้วก็อันนี้เห็ดดินนะคะ อันนี้เห็ดดินค่ะ อันนี้เห็ดละโงกนะคะ อันนี้เห็ดละโงก อันนี้เห็ดก่อหรือเห็ดหน้าแร่นะคะ เห็นไหมคะ เห็ดก่อหรือเห็ดหน้าแร่ อันนี้เห็ดอันถ่านค่ะ เห็นไหมคะ เห็ดถ่าน เห็ดดินนะคะ เห็ดดิน อันนี้เห็ดตรงฝนนะคะ เห็ดตรงฝนจ้า เบิ่งทางนี้อีกนะคะเนาะ อันนี้เห็ดก่อนะคะ เห็นไหมคะ เห็ดก่อ หรือเห็ดหน้าแร่ค่ะ หรือเห็ดไข่ อันนี้เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดแดงนะคะ เห็นไหมคะ มื้อนี้ได้หลายเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆคะ นี่ค่ะ ที่เดือนเพ็ญได้มื้อนี้นะคะ ในวันที่ 24 เดือน 8 63 นะคะ มื้อนี้วันจันทร์นะคะ ค่ะ คลิปแยกเห็ดนี่กะ ที่เฮ็ดให้เพื่อนเบิ่งนี่ก็เพราะอยากให้รู้นะคะ ว่าได้เห็ดอีหยังแหน่ในแต่ละมื้อในแต่ละเว็นเนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้มื้อ แต่ว่ามื้อนี้มันได้หลายเป็นพิเศษแน่เนาะค่ะเนาะ ก็ซั่นก็จบเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของเดือนเพ็ญนะคะ ใครติดตามช่องของเดือนเพ็ญก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีผู้ติดตามหลายๆ เด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้เดือนเพ็ญนี่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า